ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์สุขนะครับ ได้มาเป็นพิธีกรในรายการวิถีธรรมวิถีไทย ในททบ.5 นะครับ ก็ได้มา รับความเมตตาธรรม จากแปลงสาธิตเกตแก้วอุดมธรรมตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัด สกลนคร ในวันที่ 5 และวันที่ 6 ในวันนี้นะครับในงานฉลองสมโภช อายุวัฒนมงคลการ 67 ปี 40 พรรษา ท่านพระครูอุดมธรรมานุกูลหรือหลวงตาสุนทร นะครับในขณะเดียวกันก็เป็นการฉลองสมโภชพิธีพุทธาภิเษก หลวงพ่อโคตมะทันใจนะครับในศูนย์ปฏิบัติธรรมแปลงสาธิตเกตแก้วอุดมธรรมณสถานที่แห่งนี้นะครับก็ถือว่าบรรยากาศมีญาติธรรมและก็พุทธศาสนิกชนธรรมนะครับมาร่วมในหลากหลายสายบุญสายธรรมสายทานนะครับหลั่งไหลเข้ามาณสถานที่แปลงสาธิตเกตแก้วอุดมธรรมในตรงนี้ มีมณฑลทหารบกนะฮะถ้าค่ายกิจศรีวรานะครับได้มาสนับสนุนในเรื่องสรรพกำลังนะครับบุคลากรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของอบต.ไม่ว่าจะเป็นชุมชนท้องถิ่นและท้องที่ในการขับเคลื่อนงานนะครับได้รับความสมบูรณ์และก็ได้รับความอบอุ่นนะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับความเป็นพี่เป็นน้องและก็สายทานธรรมสายทานศรัทธาในสายยานบารมีขององค์หลวงตาสุนทรในตรงนี้นะครับผมอยากนำท่านนะครับ รับชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงขอเชิญชมได้แล้วณบัดนี้ก็แล้วกันเชิญชมครับ
เจริญพรและญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่หลวงตาจะสมโภชพระพุทธโคตมะทันใจ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ ชาว บ้านดงมะไฟสามัคคี จังหวัดสกลนคร ร่วมกับพ่อปู่ฤาษีเกศแก้ว ได้ร่วมด้วยช่วยกัน สร้าง ขึ้นเมื่อวันที่ 4 ที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ครบรอบปีมาประมาณ 2-3 เดือนแล้ว เนื่องด้วยติด โควิด ไม่ได้ สมโภชสักที มาถึงณเวลานี้โควิดซาลง ได้คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะสมโภชพระพุทธโคตมะทันใจ เพื่อจะได้เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเพื่อให้เราระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นมี 84,000 พระธรรมขันธ์ที่หลวงตาให้พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยสถิตอยู่ตรงนี้ หลวงตาอยากจะพัฒนาที่ดินแปลงนี้ เพื่อให้พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือ ได้เข้ามาได้ ใช้สถานที่ได้ใช้ พืช ผลผลาหาร ที่ปลูกไว้เนี่ย ได้ใช้ได้กินได้ช่วยเหลือประชาชน อาตมาภาพจึงทำโครงการ ตู้พระธรรม ซึ่งตู้พระธรรมนำสุขสู่ประชาชน โดยการปลูกทุเรียนอนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนต่างๆอนุรักษ์ สายพันธุ์พืชผักผลไม้ต่างๆเพื่อจะช่วยเหลือประชาชนและพร้อมกันนั้นก็ได้สร้างโรงน้ำดื่มเพื่อจะผลิตน้ำดื่ม ไปช่วยประชาชนที่ประสบภัย พิบัติ ท้ายที่สุดนี้หลวงตาก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน นะให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ห่างไกลจากโควิดมีสุขภาพแข็งแรง ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใด อย่าได้ติดอย่าได้ขัดอย่าได้ข้องในราคา นะ ให้สำเร็จสำเร็จทุกประการเด้อสมความปรารถนาเด้อ
สวัสดีครับผมพลตรีพัชรพลศรีรักษ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกิติวราจังหวัดสกลนครครับแต่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญพุทธาภิเษก พระพุทธโคตมะทันใจนะครับณ แปลงสาธิตเกตแก้วอุดมธรรม ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครแห่งนี้ในค่ายกิติวราอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครนะครับก็จะได้มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะครับต่อตัวพี่น้องทหาร และก็ประชาชนในพื้นที่ด้วยนั่นก็คือโครงการฐานพันดี และ โครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่ง ผมก็จะได้นำกำลังพล ทหารของเรานะครับได้มาพัฒนาพื้นที่นี้ด้วยนะครับโดยใช้ โครงการโคกหนองนาโมเดลและโครงการฐานพันดีนะครับให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ สำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับรวมไปถึงท่านที่ทราบข่าวตามหน้าสื่อต่างๆนะครับท่านก็สามารถที่จะแวะมา เยี่ยมเยียนสถานที่แห่งนี้แล้วก็ท่านที่มี ความสามารถทางด้านกำลังทรัพย์นะครับก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคนะครับทรัพย์สินเงินทองข้าวของอะไรต่างๆที่ครับที่จะได้มาช่วยกันพัฒนาให้แปลงเกษตรสาธิต เกตแก้วอุดมธรรมนี้นะครับได้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
ค่ะขอเจริญพรนะคะแม่ชีสวงรัตน์อินทชาติหรือแม่ชีเจนนี่ค่ะ วันนี้แม่ชีได้มาร่วมบุญนะคะสมโภชพระพุทธโคตมะทันใจ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม เกตแก้วอุดมธรรมนะคะ สถานที่แห่งนี้พ่อปู่เกตแก้วกับหลวงพ่ออุดมธรรมนากูล ท่านได้เป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกสถานปฏิบัติธรรม แปลงสาธิตเกตแก้วอุดมธรรม วันนี้ก็บุญทุกบุญที่ญาติธรรมทั้งหลายได้ร่วมบุญมาก็ได้เห็นบุญแล้วว่าต้นไม้งอกงามเจริญสำเร็จบุญสำเร็จแล้ว ท่านได้มารับบุญรับกุศลร่วมกันนะคะ อายุวันโนสุขังพลังค่ะ
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆสายบุญทุกๆสายธรรมและก็ทุกๆสถาบันองค์กรบุคลากรหรือหน่วยงานต่างๆให้งานนั้นมีความสำเร็จลุล่วงและก็บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายดังที่เจตจำนงไว้นะครับขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ทุกๆสายบุญสายธรรมสายทานศรัทธาขออนุโมทนา